สวัสดีครับ 28HB NEWS วันนี้มีเรื่องราวแนวชายแดนไทยมาเลเซียมาฝากกัน ใครที่ชอบเรื่องความมั่นคง ปราบปรามของผิดกฎหมายต้องฟังให้ดี เมื่อวานนี้ 16 ตค เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ที่ค่ายเสนาณรงค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เกิดปฏิบัติการเชื่อมสัมพันธ์ระดับบิ๊ก พลเอกทวีพร คณะทอง ผบชกร 5 สุดยอดผู้นำฝ่ายไทย ให้การต้อนรับสุดยอดผู้นำจากมาเลเซีย พลจัตวามูฮัมหมัด เฟาซี บินสุไลมาน หรือ บริกเจน โหมด เฟาซี บินสุไลมาน ผบ พลนร 6 มส เขามาเจอกันทำไม ไม่ใช่แค่มานั่งจิบกาแฟครับคุณผู้ชม ภารกิจหลักคือการประสานเสียงเพื่อหาแนวทาง สกัดกั้น ปราบปราม ทุกรูปแบบของการกระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคง ยาเสพติด หรือสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆ ตามแนวชายแดนทั้งจังหวัดสตูลและสงขลา นี่คือการผนึกกำลังครั้งใหญ่ ทั้งสองท่านเป็นประธานร่วมในการประชุมเตรียมการลาดตระเวนผสมตามแนวชายแดน หรือ CFBP ครั้งที่ 44 ปฏิบัติการนี้คือการทำงานร่วมกัน ลาดตระเวนร่วมกัน เพื่อให้ชายแดนของเราปลอดภัย มั่นคง ตลอดแนว การแลกเปลี่ยนของที่ระลึกเป็นแค่สัญลักษณ์ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการจับมือกันเพื่อสร้างสันติสุข และความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศ ข่าวแบบนี้มันถึงใจไหมครับคุณผู้ชม อยากให้การลาดตระเวนนี้เน้นปราบปรามเรื่องไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาเลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตาม 28HB NEWS ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ